พบกับสองหมออารมณ์ดีที่จะมาบอกเล่าสาระความรู้สุขภาพสนุกๆใน DoctorVIP.
สวัสดีค่ะหมอออมค่ะ
หมออาร์ตครับ
วันนี้กลับมาพบกับ DoctorVIP วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการออกกำลังกายไม่ได้มีแค่ cardio ค่ะ
การออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยมันประกอบไปด้วยการออกกำลังกายทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกัน วันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังในแต่ละ
ค่ะ
4 รูปแบบนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่รูปแบบแรกเลย การออกกำลังกายแบบแอโรบิกหรือถ้าเรียกเป็นภาษาทางการเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบ cardio
แล้วการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยเรามีคำจำกัดความของเขาว่าอะไรบ้างคะ
การออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยเรียกเต็มๆว่าเป็น cardio respiratory คือเขาเรียกเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพหลอดเลือดนะการไหลเวียนของเลือดและเรื่องของการทำงานของปอด
ยกตัวอย่างเช่นก็คือเดินวิ่ง ว่ายน้ำปั่นจักรยานอะไรที่ทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นอันนี้เป็น cardio exercise ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยมันก็จะมี step ของมันนะครับตั้งแต่เบากลางไปจนถึงหนัก
ค่ะ แล้วเราวัดได้ยังไงบ้างอะคะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าในทางการแพทย์เราอาจจะใช้การคำนวณเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นนะ
ที่เราเรียกกันง่ายๆว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของ maximum heart rate ที่เวลาเราตั้งนาฬิกาใช่ไหมคะเราจะชอบดูกันเวลาใครผู้ชายหนุ่มๆชอบใช้
ใช่
gadget ทั้งหลาย
ใช่
ก็จะดูที่นาฬิกาว่าตอนนี้ heart rate เราเท่าไหร่แล้ว
ใช่แล้วครับปกติเนี่ยถ้าเราตั้งว่าเราจะออกกำลังกายในระดับอะไรเนี่ยเราสามารถเช็คการเต้นของหัวใจได้ว่ามันถึงในระดับที่เราต้องการหรือยัง
เช่นการเช็คเป้าหมายของการออกกำลังกายแบบ cardio ค่ะเราก็จะดูว่าถ้าเราต้องการออกกำลังกายแบบความหนักปานกลางเราก็จะ keep การเต้นของหัวใจเนี่ยค่ะให้อยู่ในประมาณ 60-70% ของอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงสุดหรือเรียกภาษาง่ายๆกับคนที่ออกกำลังกายว่าประมาณ 60-70% ของ maximum heart rate ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่ง maximum heart rate คำนวณได้จากการที่เอา 220 ค่ะลบกับอายุของเราแล้วก็คูณ 60-70% เราก็จะได้เป้าหมายของการเต้นของหัวใจที่เราต้องการค่ะยกตัวอย่างเช่นออมจะไปออกกำลังกายเพื่อ burn ไขมันออมตั้งเป้าไว้ที่ 60% ของ maximum heart rate คำนวณออกมาได้แล้วก็จะได้ประมาณ 130 ค่ะ
ซึ่งแบบนี้เนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือนะไม่ได้มีนาฬิกาที่จะวัดแบบนี้เนี่ยเราอาจจะใช้การรับรู้ความรู้สึกของตัวเองก็ได้ครับอย่างเช่นเวลาเราไปวิ่งเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าพูดได้แต่ร้องเพลงไม่ได้อันนั้นคือจุดที่เรียกว่าเริ่มถึงแล้วภาษาง่ายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างออมเองก็จะบอกคนไข้ว่าลองร้องเพลงดูก็ได้ค่ะ ถ้าร้องเพลงได้จบประโยคอันนั้นอาจจะเป็นความหนักที่เหมือนน้อยเกินไปค่ะ แต่ถ้าร้องเพลงได้เป็นท่อนสั้นๆ หรือว่าชวนเพื่อนไปกินข้าวได้เนี่ย ก็แสดงว่าเป็นความหนักปานกลางที่เราต้องการพอดีค่ะ
แต่ว่า cardio เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องออกจนเหนื่อยมากเสมอไป ปกติแล้วเราจะแนะนำว่าการออกกำลังกายเนี่ยถ้าประมาณระดับกลางนะให้ 30 นาทีต่อครั้งนะครับเป็น
ค่ะ
จำนวนประมาณสัก 3-5 วันต่อสัปดาห์
ใช่ค่ะ คำแนะนำของมาตรฐานตอนนี้นะคะ เราแนะนำให้ออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยที่ 150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ ในความหนักที่ปานกลางค่ะ
คือการออกกำลังกายแบบ cardio เนี่ยจะช่วยในการ burn ไขมันได้ดีที่สุด
แล้วก็มีการออกกำลังกายแบบที่ 2 ค่ะ เราเรียกว่า resistance exercise หรือการออกกำลังกายแบบใช้กล้ามเนื้อจริงๆแล้วเป็นยังไงคะ
การออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งคนส่วนใหญ่เองเนี่ยปัญหามักจะละเลยการออกกำลังกายแบบนี้ ข้อแรกคือมันค่อนข้างน่าเบื่อ ภาษาง่ายๆ ก็คือการไปยกเวทนะครับ ยกน้ำหนักต่างๆนี่แหละ เป็นการออกกำลังกายที่โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบพวกนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีความน่าเบื่อสูงนะ แต่ความสำคัญของมันก็คือการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและทำให้ระบบต่างๆของร่างกายดีขึ้น
โดยเฉพาะระบบเผาผลาญด้วยค่ะ
เราทราบกันว่าร่างกายเนี่ยเรามีระบบเผาผลาญแตกต่างกันเลยนะครับ ส่วนกล้ามเนื้อเองเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยกระตุ้นให้ระบบเผาผลาญของร่างกายเราดีขึ้น
ฉะนั้นถ้าใครสนใจในการลดแล้วก็ควบคุมน้ำหนักเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายแบบใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นด้วย ทีนี้ก็คงจะสงสัยว่าเมื่อกี้คุณหมออาร์ตบอกไปแล้วว่าการออกกำลังกายแบบใช้กล้ามเนื้อบางคนจะรู้สึกเบื่อ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะต้องไปยกเวท แต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายแบบ resistance exercise หรือ weight training เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปยกลูกเวทอย่างเดียว
ใช่ครับ เราเองก็สามารถใช้น้ำหนักตัวของร่างกายเราเองในการออกกำลังกายได้ อย่างเช่นหลายๆท่านะครับ ท่าแบบสควอต การนั่งเก้าอี้อากาศอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาได้
ปกติออมจะชอบแนะนำคนไข้อย่างนี้ค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยเป็นลูกเวทที่ดีที่สุด สาวๆหลายๆคนหรือว่าหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยค่ะ เพียงแค่มีที่ข้างๆเตียงก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะ
คำแนะนำเนี่ยถ้าจะออกกำลังกายกลุ่มนี้นะครับให้ดีเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทำอย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ และหากถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อจริงจังแนะนำว่าเราควรจะมีเทรนเนอร์คู่ใจ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยการออกกำลังกายแบบ weight training ก็จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้ถ้าเราทำผิดท่าครับ
ออกกำลังกายแบบที่ 3 ก็คือการออกกำลังกายแบบเพิ่มความยืดหยุ่นให้ร่างกาย หรือที่เราเรียกว่า flexibility ค่ะ
การออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในการช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าร่างกายเราขยับตลอดเวลาเนี่ยในแต่ละข้อต่อต่างๆเนี่ยถ้ามันยืดหยุ่นไม่ดีโอกาสการบาดเจ็บก็จะสูงขึ้นครับ
การออกกำลังกายแบบเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะหาคลาสโยคะเข้าไปแทรกบ้างค่ะในบางครั้ง หรืออาจจะใช้แค่เป็นเสื่อแมทปูธรรมดาแล้ว stretching อยู่กับที่อย่างนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
การออกกำลังกายแบบนี้เป็น part ที่จริงๆเราต้องตั้งใจที่จะทำตั้งใจที่จะ train โดยเฉพาะ เพราะว่าการออกกำลังกายทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกหรือ weight training exercise เราอาจจะยังไม่ค่อยได้มีเรื่องของการออกกำลังกายกลุ่มนี้เท่าไหร่นัก
นึกถึงเราวิ่งสายพานใช่ไหมคะ วิ่งนานๆเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนกล้ามเนื้อก็จะมีการตึง เวลาเรา ลืมการ flexible หรือว่าการยืดตัวไปเนี่ยเราก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราตึงมากจนกระทั่งครั้งถัดไปเราอาจจะบาดเจ็บได้ค่ะ
แล้วการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยหมอออมแนะนำในรูปแบบแบบไหนบ้างครับ
อย่างตัวออมเองก็จะชอบเล่นโยคะกับพิลาทิสค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการออกกำลังกาย2แบบนี้อาจจะจำเป็นจะต้องมีครูฝึกในช่วงแรกๆค่ะ แล้วก็ท่าทางที่ใช้ในการออกเนี่ยอาจจะต้องไม่ผาดโผนจนเกินไปนะจนทำให้เกิดเราบาดเจ็บได้ค่ะ
งั้นอันนี้คืออีก part หนึ่งที่สำคัญครับ เราเองเนี่ยถ้าเริ่มออกกำลังกายแล้วเริ่มใส่ใจตรงสุขภาพด้านนี้แล้ว ควรจะต้องรวมการออกกำลังกายกลุ่ม flexibility ตรงนี้ไว้เสมอนะครับ
การออกกำลังกายแบบที่ 4 เราเรียกว่า stability exercise หรือ balance exercise ค่ะ เป็นการออกกำลังกายเพื่อทำให้ร่างกายล่ะเรามีความสมดุลมากขึ้น เป็นการป้องกันการล้มในผู้สูงอายุได้ด้วยค่ะ
จริงๆเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายอะครับทุกรูปแบบเลยเนี่ยเราจะได้เรื่องของการออกกำลังกายในกลุ่มนี้ไปอยู่แล้วเพราะมันเป็นการกระตุ้นการเคลื่อนไหวของร่างกายและเป็นการกระตุ้นให้ระบบประสาทของเราดีขึ้น
หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออก แต่ว่าร่างกายเรามี2ข้างใช่ไหมคะ ซ้ายขวา เวลาเราวิ่งเราต้องใช้เท้าซ้ายและเท้าขวา อันนี้เราก็ฝึก balance เหมือนกันว่าเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวาเหยียบ หรือว่าเวลาเราการเล่น weight อะค่ะ เราก็ต้องยก weight ทั้งสองข้างเพื่อให้ร่างกาย balance กัน แต่ถ้าเกิดเป็นคนสูงอายุ เราอาจจะต้องมีการเพิ่มการออกกำลังกายบางอย่าง ที่ต่างประเทศแนะนำกันมากเลยตอนนี้ก็คือการออกกำลังกายแบบไทชิ หรือว่าที่เราเรียกง่ายๆว่าไทเก๊กค่ะ
ซึ่งการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยจะได้ทั้ง4ข้อที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลยถ้าเราออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะรูปแบบใดเนี่ยระบบเขาเรียกว่า neuromuscular system เนี่ยมันจะพัฒนาไปอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดความเสื่อมในอนาคตเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลง
โดยเฉพาะถ้าใครมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะ การออกกำลังกายแบบเพื่อความคงตัวของร่างกายหรือที่เรียกว่า balance exercise เนี่ยมีความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่มากเลย เพราะว่าจะป้องกันการพลัดตกหกล้มแล้วทำให้เกิดกระดูกสะโพกอะไรเงี้ยหักได้ค่ะ เมื่อกี้ฟังการออกกำลังกาย 4 แบบไปแล้วนะคะ หมอออมขอแถมอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแบบ core exercise แถมให้อีกอย่างหนึ่งด้วยก็เรียกว่าการออกกำลังกายแบบ pelvic exercise 2 อันนี้คืออะไร core exercise ก็คือการออกกำลังกายแบบเน้นเรื่องแกนกลางลำตัวค่ะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดหลัง เพราะว่าพอเราแกนกลางกล้ามเนื้อลำตัวเราแข็งแรงเนี่ยค่ะ ตัวเราจะตรงขึ้น พอตัวเราตรงขึ้น โอกาสที่ไหล่เราบิดแขนเราบิด หรือว่าเราไปวิ่งแล้วทำให้บาดเจ็บเนี่ยก็จะน้อยลงค่อนข้างเยอะเลยค่ะ กับอีกอย่างหนึ่ง pelvic exercise ค่ะคุณหมออาร์ต
กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการอ่อนแรงของบริเวณ pelvic หรืออุ้งเชิงกรานถ้าเราออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ weight training เนี่ยแล้วไม่ได้ฝึกตรงนี้ก่อนบางทีระยะยาวอาจจะก่อให้เกิดปัญหาโรคปวดหลังได้สรุปวันนี้เนี่ยก็เรามีการออกกำลังกายเรียกว่า4+1แล้วกันนะครับ 4รูปแบบกับอีก1รูปแบบเฉพาะสำหรับบางคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าหลายๆคนพอฟังถึงจุดนี้แล้วจะคิดว่าเอ๊ะแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะออกกำลังกายเนี่ยมันยังไม่มีแรงบันดาลใจยังไม่มี motivation เนี่ยผมเองก็อยากจะแนะนำว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากกิจกรรมในแต่ละวันของเราได้นะครับเขาเรียกว่า NEAT นะครับหรือ NEAT นะครับ Non Exercise Activity Thermogenesis นะครับเรียกว่าการเผาผลาญพลังงานในชีวิตประจำวันของเรา
ห ง่ายๆเลยก็คือเพิ่ม activity แต่ละอย่างในชีวิตประจำวันมากขึ้น เช่นการขึ้นลิฟต์เราก็เปลี่ยนเป็นเดินบันไดแทน หรือว่าหนุ่มๆทั้งหลายอาจจะช่วยคุณผู้หญิงทำงานบ้านก็เป็นการเพิ่มนิดให้ตัวเองได้อย่างหนึ่งค่ะ
ช้อปปิ้งก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะแต่ช้อปปิ้งแล้วอาจจะส่งผล
<laughs> ผ่านแคลอรี่ด้วยผ่านเงินด้วย
อีกแบบหนึ่งได้นะครับพวกนี้เป็นกิจวัตรที่เวลาเราทำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันช่วยในการเผาผลาญพลังงานไปอัตโนมัติแล้วอาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราเริ่มรู้สึกอยากเพิ่มการออกกำลังกายไปใน step 1 2 3 4 อย่างที่เราคุยกันวันนี้ก็ได้ครับก็เอาเป็นว่านะครับเนี่ยเราได้เห็นภาพแล้วว่าการออกกำลังกายของเราจะเริ่มต้นยังไงครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาคุยกันว่าเราอยากเริ่มออกกำลังกายแล้วเนี่ยเราควรจะทำยังไงไม่อยากออกเลยครับไม่อยากออกเลยหมอแต่ก็อยากเริ่มต้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาคุยเทคนิคพวกนั้นกัน
ถ้าเกิดว่าอยากติดตามพวกเราต่อไปค่ะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็พบกับสาระดีๆ กับ DoctorVIP 2หมออารมณ์ดีได้ในครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ